นิทานเรื่อง นั่นแน่ แอบเล่นมือถือ จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ พระอาทิตย์วับ ลับที่ขอบฟ้า บ่งบอกเราว่า เวลากลางคืน เข้านอนหัวค่ำ ทำให้สดชื่น แจ่มใสยามตื่น เริงรื่นทั้งวัน แต่ในตอนนี้ มีเด็กดื้อรั้น ไม่เหลียวแลหัน หมั่นก้มมองจอ โทรศัพท์ใหม่ เครื่องใหญ่ของพ่อ ต้วมเตี้ยมนั่งรอ เพื่อขอลองเล่น แต่กลับติดใจ ไม่ยอมว่างเว้น เฝ้าคอยทุกเย็น วันนี้เช่นกัน พ่อร้องเรียกหา ให้มาแปรงฟัน อาบน้ำสุขสันต์พันรีบเข้านอน ต้วมเตี้ยมนั่งนิ่ง ไม่วิ่งเหมือนก่อน มองอย่างอ้อนวอน ขอผ่อนเวลา ดูการ์ตูนเพลิน สว่างเกินแสงจ้า ทำร้ายดวงตา จนล้าพร่ามัว แม้มีประโยชน์ โทษก็น่ากลัว ส่งผลท่วนทั่ว เรื่องใกล้ตัวเรา ตื่นมาง่วงเหงา หาวตั้งแต่เช้า เฉื่อยชาซึมเศร้า ทำเอาเศร้าหมอง การบ้านไม่เสร็จ ถูกเอ็ดหน้าห้อง น้ำตาไหลนอง ร้องไห้หน้างอ สมาธิสั้น ไม่ทันจดจ่อ ขี้ลืมไม่พอ แข็งข้อซุกซน การเรียนย่ำแย่ พ่อแม่กังวล ไร้ความอดทน ร้อนรนคิดช้า มองเห็นไม่ชัด ต้องตัดแว่นตา ใส่ติดทุกครา เลนหนาน่าดู ใช้อย่างพอดี มีปันความรู้ วินัยควบคู่ อยู่ที่ตนเอง วางโทรศัพท์ ขยับครื้นเคง ไม่จ้องเขม็ง เพ่งแต่หน้าจอ หากลูกของเรานะคะ มีพฤติกรรมไม่ยอมละจากหน้าจอ ก็แนะนำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกๆมานั่งอ่านนิทานไปด้วยกัน แล้วลองถามเขาซิเกี่ยวกับตัวละครในเรื่องนี้ ว่าเจ้าต้วมเตี้ยมน่ะมีอาการเป็นยังไง เช่น ในตอนเช้าลูกๆของเรา ไม่อยากตื่นนอนหรือเปล่า หรือว่าตอนกลางวันง่วงเหงาหาวนอนหรือเปล่า หรือว่าสายตาเริ่มที่จะมองเห็นไม่ชัดแล้ว ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องบอกลูกของเราว่าเป็นเพราะเขาจ้องหน้าจอนานเกินไป เขาควรที่จะพักสายตาบ้าง ดูก็อย่างน้อยก็ไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะคะ ลูกๆของเราควรที่จะได้พักสายตา เพื่อดูแลดวงตาน้อยๆของเขา หรือไม่คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะชวนลูกๆของเราออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือบางครั้งอาจจะพาเขาทำแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ เป็นการลดละจากหน้าจอได้ดีอีกทางหนึ่งเลยค่ะ